ทัวร์นาเมนต์นี้ครับของ ROV Pro League ที่ที่ไอซีซิตี้เบคอน บาสตาเกมมิ่ง ได้บังสัปดาห์ครับใน ROV Pro League ตัดเต็มไปสู้คู่แข่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แชมเปี้ยนใหม่ถือกำเนิดแล้วกับกับ
แอดมินเทพจีขายรหัส ROV ราคาถูกปลอดภัย และรับซื้อรหัส ROV ราคาร้อน สนใจติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ Taotran Esports อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ ROV Update รายการครับที่จะอัปเดตข่าวสารในวงการ ROV ให้เพื่อนๆได้รับรู้ก่อนใคร ด่วนศึกชิงแชมป์โลก ROV awc สองพันยี่สิบ ประกาศยกเลิกแล้ว ROV Valor Tournament รอบ แปด ทีมสุดท้าย ล่าสุดเตรียมกลับมาระเบิดศึกแล้ว เป็นที่น่าเสียดายครับที่ทัวร์ใหญ่ประจำปีของเกม ROV อย่างศึกชิงแชมป์โลก awc สองพันยี่สิบ มีอันต้องยกเลิกการแข่งขันไปครับ สืบเนื่องมาจากตอนนี้ครับ ทั่วโลกเจอสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยการีน่าประเทศไทยครับ ได้ออกประกาศอย่างเป็นทางการผ่าน เฟซบุ๊ก ของพวกเขา Garena ROV Thailand ซึ่งเนื้อหาใจความประกาศของ Garena ก็มีดังนี้ ประกาศงดการแข่งขัน Arena of Valor World Cup awc ในปี สองพันยี่สิบ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า คณะผู้จัดงาน Arena of Valor World Cup ทั้ง Garena และ Tencent ขอประกาศงดการจัดการแข่งขัน Arena of Valor World Cup ในปี สองพันยี่สิบ เนื่องด้วยแนวโน้มสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในระดับโลก ซึ่งยังมีความรุนแรง โดยในสภาวะที่ยังมีความไม่แน่นอนสูงนั้น ทีมงานจัดการแข่งขัน e-sport ของ Garena ROV Thailand ได้เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และมุ่งปฏิบัติงานตามแนวทางการควบคุมการแพร่ระบาดของภาครัฐอย่างเคร่งครัด ด้วยความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ซึ่งหลังจากการพิจารณาร่วมกันแล้ว คณะผู้จัดงานจึงจำเป็นต้องงดการจัดงานดังกล่าว โดยคำนึงถึงสุขภาพและความปลอดภัยของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเป็นอันดับแรก ทั้งกลุ่มนักกีฬา e-sport ผู้เข้าร่วมงาน พันธมิตรทางธุรกิจ ตลอดจนทีมงานทุกคน นี่แหละครับ ก็คือเนื้อหาใจความที่ทางการีน่าได้ประกาศยกเลิกการจัดการแข่งขัน ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าน่าเสียดายแทนทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจริงๆ เพราะฟอร์มปัจจุบันของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์โปรลีกทีมล่าสุดมีโอกาสมากจริงๆครับที่จะขึ้นไปท้าชิงตำแหน่งแชมป์โลกในปีนี้ แต่เราก็ต้องเข้าใจครับว่าความปลอดภัยของทุกฝ่ายเนี่ยต้องมาก่อนเป็นลำดับแรก เราข้ามไปดูเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่าครับศึกชิงแชมป์โลกเนี่ยยกเลิกไปแล้ว แต่ทัวร์นี้ครับกำลังกลับมาแข่งขันศึก ROV Valor Tournament สองพั พันยี่สิบ รอบ แปด ทีมสุดท้ายครับก็ได้เลิกกลับมาทำการแข่งขันแล้ว ซึ่งคู่แรกครับจะเริ่มแข่งและถ่ายทอดสดในวันและเวลาเที่ยงวันนี้ วันที่ สอง พฤษภาคม โดยทีมเต็งในทัวร์นี้ก็ยังมีอยู่กันอีกหลายทีม คู่แรกที่ถ่ายทอดสด New Generation Nova เจอกับ ทเวนตี้ Capsule คู่ที่ สอง ครับ Radiant เจอกับอีกหนึ่งทีมตัวเต็ง เอ็ม เอส ชลบุรีที่นำทีมโดยดิวี่ คู่ที่ สาม ครับ Back to Basic เจอกับของหนักครับ Set Zero ที่มี pro player ดังอย่างเชอรี่นำทัพ คู่สุดท้ายของวัน Base Wolf เจอกับทีมตามหาความฝัน และในส่วนของวันที่ สาม พฤษภาคม จะเป็นคิวการแข่งขันของรอบ semi-final และรอบ final รอบ semi-final และรอบ final ครับ จะทำการแข่งขันและทำการถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยงเป็นต้นไปในวันที่ สาม พฤษภาคมนี้ เพื่อนๆเชียร์ทีมไหนก็อย่าลืมส่งแรงใจไปเชียร์กันนะครับ และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ ศึกใหญ่ awc สองพันยี่สิบ ต้องมีอันยกเลิก สืบเนื่องมาจากปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า ROV Valor Tournament สองพันยี่สิบ กลับมาแข่งแล้ว แต่ก่อนจากการครับ Taotran Esports เราอยากถามเพื่อนๆว่า เพื่อนๆคิดว่าถ้า awc สองพันยี่สิบ ยังแข่งอยู่ เพื่อนๆคิดว่าปีนี้เนี่ย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับจะคว้าแชมป์โลกได้ไหม และทัวร์ Valor สองพันยี่สิบ เพื่อนๆคิดว่าทีมไหนจะเป็นแชมป์ Set Zero ของเชอรี่ เอ็ม เอส ชลบุรีของดิวี่ หรือว่าจะเป็นทีมตามหาความฝัน เพื่อนๆคิดยังไงครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เต่าถ่าน eSports ด้วยนะครับ คิดถึงข่าว ROV คิดถึงเต่าถ่าน eSports วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แอดมินเทพจี่ขายรหัส ROV ราคาถูกปลอดภัย และรับซื้อรหัส ROV ราคาร้อน สนใจติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ